มองไหนเจ้าสิได้เว้ากันดีๆเบิ่ง
เอาที่ละแม่บ่ได้ให้ได้ล่ะครับ
เออเว้ากันเบิ่งมัน
เอาบนขายเลยเนาะ
แม่มันจอย
เอา 7,500นั่น
โอ้ย 7,500
เอาบน
ไป 5,000ไปนี่เพิ่นต่ออยู่นี่ 5,000
ขายบ่ได้ไม่เจ๊
เป็นหยังขายบ่ได้
ขาดทุน
ลูกมันเป็นตัวแม่นะ
ลูกมันเป็นตัวเมีย
โอ้ย มันเป็นตัว อยากให้มันเป็นตัวผู้ ผู้ละคนมันอยากได้ตัวแม่นี่ล่ะเนาะ
27,500 ห้อง 28
เอาลูกแม่มาว่าอยากได้ลูกเถิก
เพิ่นย่างไปเลยเพิ่นหารไป
ถ้าเอาลูกเถิกมากอะ
ยังลูกแม่
ลูกแม่ คนมาสร้างว่า
ร้อยนี่ 28,000 แต่ไปไหนเจไปไหน 24,000 เอ้ย 25,000ล่ะ แต่แม่มันโค้งใหญ่เด้อพี่น้อง ส่งนี่ได้อครับเนาะ โค้งมันใหญ่
เบียดแล้วก็แม่ของผม
บ่ลงรถมาคือเป็นแผลเบิกเบิกเบิกอยู่นั่น
เขาเหยียบแล้วมันแน่น ข้างนั้นก็เหยียบ มันกลัวทั้งนี้
เดี๋ยวมาเรียกกับเศร้าดอกเศร้าบ่
เศร้าเอาขี้ท่า
ขี้ท่าบ่
ขี้ท่า ขี้เละๆท่า
กันแมงวันต้อมเนาะพอเนาะ
7,500เนี่ยว่ะ
โอ้ เจ้าพุ่นก็เป็นดังๆอยู่พี่น้อง เบิ่งมันตอนอยู่หลายคนอยู่
7,000ซื้อบ่ 7,000แล้วว่ะ เอา
นี่ คันตอนนั้นก็จะได้ตัวผู้
เอาลูกผู้ไม่ได้ลูกแม่ เอาลูกแม่มาอย่าง
ให้พ่อใหญ่ไป
เอาแม่
บ่มีดอก ยามแลงพุ่นกลับมาคือเก่าล่ะ แต่พุ่นบ่มีงัวแม่ลูกงามสิดอก บ่มีดอก มีแต่จ่อยๆ เอา ตอนนี้ 27 เพิ่นว่า แต่เพิ่นให้ละ 25 ขายไปได้ มันบ่ได้เหลือ ส่ำนี้แหละพี่น้องเด้อ เบิ่งเอาเด้อ วันจันทร์ที่ 9 ครับ หลังเลือกตั้งฝุ่นตลบอบอวลครับผม กระแสสู้กระสุนบ่ได้เด้อพี่น้องครับ ตั้งสี่ไร่ไปไหนลูก เท่าไหร่ ไอ้ 7,300 บ่ เอา ต้นน้อยๆครับผม ผู้น้อยร้อยขุนผู้นะ อนุบาลเต็มคอกเลยพี่น้องครับ กระแสสู้กระสุนบ่ได้เด้อพี่น้อง <laughs> เออ นี่ ก็ลืมอยู่แหละ ก็ลืม ชนะขาดลอยเพิ่นว่า เอา ก็ดีไปอย่างหนึ่งพี่น้องครับ 7,300 ครับ บ่เป็นหยัง เอา ควายแม่หนึ่งมันคือจังแต้มคือว่า มาเบิ่งควายแล้ว เดี๋ยวคุยกับน้องมันก่อน คุยกับน้องมันก่อน ไปล่ะ มา มา
บ่ทันแยก เป็นแม่ลูก
แม่ลูก
ยัง
ตัวไหนจังหวะ
22,500
12,500หมดนี่เท่าไหร่เอ้า
เบิดกองนี่
ครับยก
35,500
35,500เด้อ ตัวหน่อยเท่าไหร่เมื่อกี้เขาถาม
ตัวหน่อยอยากได้12,500
12,500เนาะเอาหมดนี่30,000กว่า
35,500
ตัวผู้หมดทุกตัวครับเหลือแต่แม่มันตัวเดียวตัวแม่ 35,500
สามตัว
ใส่ตัวใดอีกนี่บ่ ค่อยมันถามเลยพี่น้องครับ ใส่แม่โค้งอยู่ไหน โค้งเหย้านี่เนาะ โค้งเหย้าเมตร45กว่าไล่ไปไหน
22,000
22,000เด้อ ตัวอ้วนกันยังพอได้ขายอยู่เนาะ22,000ตอนนั้น โอ้ เม็ด ตัวนี้เป็น สายเนื้อเนาะเนื้อไปน้องเอ๋ยเนาะ เนื้อไปดีกว่าเนาะเป็นเนื้อไป มาเบอร์มาก่อนเลือกเบอร์มาก่อน เลขมาใส่ก่อน
ตัวนี้ขายแล้วล่ะ
ตัวนี้ร้อยนี่ไรไปไหน20,000เท่าไหร่
14,500มันเป๋
โอ้ย
ซื้อมา20,000ขาดทุนไปเท่าใด5,500
ขาหลังมันเปพี่น้อง
ขาดทุนไปหลายกว่านั้นอยู่ดอกว่าเอาให้มันกินหัวอาหารมันเลยเบิดหลาย
คุณหลายเนาะหมื่นกว่าบาทครับ
แม่น ซื้อมา20,000มันตกรถ
โอ้ยเปเนาะขามันข้างหลังมัน
ตกท้าย เลยขายถูกๆ
ใส่เบอร์มาก่อนเร็ว
080
080
442
442
1225 25
1225ครับลงท้าย25 225อย่าลืมควายพี่น้องมื้อนี้เวียดมาเด้อมื้อนี้เวียดมื้ออื่นผมสิไปเบิ่งยโสมันกลับหนีหมดจัง ตัวนี้ 35,000เนาะหมดนี่เนาะยก 33,000 หรือ 35,000
35,000
35,000ผู้สองแม่หนึ่งแม่คือแม่ ครับ ร้อยขุนนี่หน่อยตัวละ 7,000 เด้อประมาณ 7,000 โผล่ขึ้นมาหน่อยนึง 7,300 เมื่อกี้ผมเบิ่งแล้ว รถคันนี้นี่ รถเสนาหอยนี่เขาขึ้นรถไปแล้วนะ กระแสสู่กระสุนบ่ได้ครับผมบอกแล้ว แม่นยังตุ่มนี่คือหลายคนเถอะวะ
บ่ได้กินนมเหลือง บ่ได้กินนมเหลืองแต่น้อย
ตัวน้อยตัวแม่ ตัวเมีย
บ่ได้กินนมเหลืองแต่น้อย
คือแม่อยู่เนาะ คือแม่มันอยู่เนาะจักเท่าไหร่ล่ะพอเท่าใดพอโคมนี่
เอาว่า18,000
แม่ลูกลูก
18,000
แม่ลูกลูกแม่ลูกอยาก
ลูกเหย้าอ่ะโอ้แม่สูง
ลูก
แม่มันได้แม่มันเอาไว้
แม่เป็นโค้งไป 18,000
คุณเนี่ยก็ได้หลายอยู่
ตัวแดงแม่นบ่บ่แม่น
แม่นแม่สาว
แม่ลูก 18,000 แม่สาวเท่าใดพอ
แม่สาวเท่าไหร่เอ้ย
แม่สาวเท่าใดพอ
13,000
12,000เอ้ย13,000ทีมงานราศี หมื่นเอ้า18,000กับ13,000แต่มองขายแท้ๆก็สิ หมื่นภูมาหน่อยหนึ่งเคล็ดมาพี่น้องครับ แต่เราห้องไว้ต่อเดี๋ยวผมเราห้องไว้ต่อซื้อผมหูอยู่ ห้องไว้ต่อซื้อครับ โอ้ย ทีมงานทั้งผลคือจังฝุ่นไงกลุ่มเลยวะ ตัวนี้35,000เด้อครับผม35,000ต่อกันอยู่ ว่ายังไงฝุ่นไงแฮง
เด้อ
เอาเพิ่นต่ออยู่เพิ่นฮู้ราคาแต่ว่าเพิ่นให้ราคาอยู่แต่ว่าผมบ่ได้ไปรบกวนเพิ่นเด้ เดี๋ยวต้องหนีมาทางพี่ก่อน โอ้สิหน้าหอยเอาไปแล้วเว้ย ตัวนั้นถ้าเพิ่นบ่ทันได้ขายเดี๋ยวสิย่างมาถามขอเบอร์ให้เด้อครับ โอ้มื้อนี้เขาซื้อได้ละนี่เขาสิไปยโสมื้อนี้ครับนี่ รถพ่อตายพ่อใหญ่พ่อของพ่อตายนี่ ห้อย เขาจะไปยโสกันมื้อแลงนี่แหละครับเขาจะมื้อแลงกันนี่แหละ เออทางนี้พ่อคือเนี่ยมันบ่มีขี้ฝุ่น โอ้ได้ของงามไปเท่าใดเลยเฮ้ยเท่านี้จักพัน เท่าใดจักพัน 3,300 เออเอาซ้ำนี่แหละครับ 3,300ทีมงานซื้องัวน้อยขึ้นไปแล้วครับอนุบาลดอกรักไปแล้ว 3,300 ฮะ คืออยู่เรื่องมื้อนี้พี่น้องครับตลาดนี้ บ่แพง 3,000 4,000 ครับงัวน้อยๆเด้ เอ้า หายังไม่ได้หากระป๋องเบียร์ป่ะ
มันต้องหามีตำหนิ หายากอยู่ดอก โทรมาถามอีกว่า นี่เด้จังซี่นี่เขาซื้อ
ครับ
เฮ้ย อันว่าเขาสิเอาเฮา หมื่นกว่ามันซื้ออยู่ดอก หน่อย
เฮ้ย
บ่ได้ยีขาปัวมันบ่ได้ดอก
ตัวลีงามอยู่ป่ะ ยังไปใส่เราวะ
เราไปกินจะได้เอาเบิ่งไป
ตัวนี้งามอยู่เด้อเดี๋ยวสิถามให้
บ่เขียนชื่อก็บ่ถือ เขียนชื่อเจ้าของบ่ถือจะกูก็ยังประกาศตายเนาะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เพิ่นกำลัง ต่อกำลังต่อราคาอยู่
แม่น
<coughs> โอ้ย
นั่นปากกาเขาถืออยู่
อืม
ลุง
โอ้ย
ใส่หมวก
ยังไงล่ะ
นี่น้ำบักนอนก็มีปากกานี่น้ำลูกเขานี่ เอาไปให้เขียนได้บ่ได้เขียนรายชื่อ
ก็รักหน่วยเรา
แต่บ่อย่างมันเคยแต่โป้ว่า
โอ้ยฝุ่นแห้งเนาะ
โทรทัศน์เนี่ย
แนวนี้ไรไปไหนพอนี่ แนวนี้ไรไปไหน
เอาของพ่อใหญ่เป็นตัวหน่อย
พ่อใหญ่เท่าไหร่พ่อใหญ่
พ่อใหญ่14,000
14เด้อ
ไปเอาหัวไปก่อนจังว่าห่วย เอาหัวไปก่อนก่อนลงมาแต่หัวน้อยเขาขายแล้วบ่
14,000
เออมันได้ฮู้ขายของน้องน่ะตอนนี้ล่ะเดี๋ยวมันเก็บพันยังน่ะ
โอ้ฝุ่นคักเลยวันนี้ครับ เดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อน
ก็ไปตัดรถจะไปเบิดบอกอยู่หันหัวมันจะแปดตัวเข้าตัวเลย อยู่เข้ารถไปผู้นาผู้หมอมาเป็นผู้นาว่ากันหน่อย
114,000 7 เดือนก็กลัว
ตัว พวกหลังมีบ่ไปอยู่หน้ารถเรามีไปหลังเออต่อไว้ลูก
7 เดือนก็กลัวตัวนี้อายุประมาณ7เดือนก็กลัว
ต่อไว้หันละ
เอาทีมผู้ใหญ่ เม็ด40ได้บ่ผมบ่ถึงเนาะ30
35
35นิดๆครับผมบวก14,000อายุ7เดือนกว่าๆครับ เอาประมาณนี้เด้อพี่น้องงัว มันขายแท้ก็สิบ่ถึงปานนั้นเนาะพอเนาะบ่ถึงดอกห้องไว้ซื้อดอกตัวนี้
เดี๋ยวให้
ครับ
ขายแท้ก็เสีย3,500
น่ะเห็นบ่ผมฮู้อยู่14,000 14,000เมตร35กว่าๆความสูงเบิดน่ะ มื้อนี้โชคดีบ่ได้ไลฟ์สดเด้อพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวเน็ตสิหมดนะ <laughs> เน็ตสิหมดจ้ะเน็ตหมด
เน็ตสิหมดหรอ
ใส่มา ใส่เดือนหนึ่งจ่ายเทื่อหนึ่ง14,000เอาเบอร์มาใส่พอแล้วลง
085
ครับ
468
ครับ
5090
5090โทรเอาพี่น้องครับ พริกล็อกดาวน์มื้อวานเนาะสสเนาะ บ่พริกดอกสู้กับสู้กระสุนบ่ได้เนาะ กระแสสู้กระสุนบ่ได้เด้อ สู้กระสุนบ่ได้ดอกพี่น้อง <laughs> 14เด้อตัวนี้ เลี้ยงเหล่ตัวนี้อยู่วะ โอ้ยเหล่ตัวนี้มันขายไปแล้วนี่วะ ตัวนี้มันขายไปแล้วตัวนี้
เอาเจ้ เยี่ยมเนี่ย
เจ้าฝนกำลังต่ออยู่
แพง30,000กว่าบาท เจ้น้อยมัน 500
ตัวนี้เพิ่นต่ออยู่แต่ว่าราคาก็สิอยู่ประมาณหมื่นบ่ถึงหมื่นดอกเอ้ยหมื่นกว่าๆหน่อยหนึงเรียกว่าง่วงมันอ้วนๆดีครับ ต่ออยู่เด้อพี่น้องครับบ่ งัวผายเขาถามนี่12,000
เอาผู้ชายหมอน
หมื่น <laughs> เพิ่นห้อง12,000โอ้ยไปเบิ่งงัวแม่ลูกดีกว่าวะ โอ้ตัวนี้งาม ใช้ลูกมันอยู่ไสพอลูกมันต้นน้อยๆนี่บ่
เออนี่ลูก
โอ้แล่นกทคลอนี่เท่าใดตัวนี้โคมนี่
ตัวนั้นลูก
สองโคมนี่โคมนี้โคมนี่เท่าใด
พวกนี้ว่าห้อง5,000
15,000เอ้าโคมนี่แม่ลูกลูกแม่
เออนั่นย่าเดี๋ยวให้ 13,500ลูกแม่
ตัวนี้ ให้อยากห้อง15,000แต่ว่า ยายเราห้องไว้ละ12,000บ่ทันขายลูกมันงามครับลูก2 อาทิตย์กว่า เนาะ
แม่นแม่น
โคมนี่หมื่นเท่าใด13,000
เออ
แม่จอยหน่อยหนึงเนาะเอาจะไปไกลกันนั่น โอ้งัวเลี้ยงหลายเลยพี่น้องตัวนี้งามลูกมันจ่ายลูกสวยตัวนี้ครับ ลูกอายุ2 อาทิตย์กว่าๆ15,000กับ13,000เด้อเดี๋ยวถ่ายรอบๆให้เบิ่งก่อน โอ้นมแม่มันดีครับมันสองโตเลยเด้อ มาบอกแล้วงัวเลี้ยงอยู่ในเกตร้อยละ12,000 13,000เฮ้ยอย่ามาไกลเฮานะนี่ เฮ้ย
ครับ
เอาเสนาหอยจุ้งงัวไปแล้วเว้ยเสนาหอยเข้าไปแล้วเว้ย พรุ่งนี้ไปยโสมื้ออื่น <laughs> พอเอาเบอร์มาให้ผมแล้วพอแล้วลง
ฮะ
เอาเรียกมาให้ใส่ผม0
09 095
09
709 095 709
095 709
เออ2723
2723 13,000กับ15,000ตัวลูกงามเนี่ย15,000ตัวลูกใหญ่เนี่ย13,000เด้อพี่น้องเพราะว่าแม่มันจอย ฮึบฮึบ
ลูกมันจอยมันแม่จอยลูกมันจอย
หัว
ลูกมันจอยแม่น่ะจะ13,000ลูกมันจอย
ลูก
ลูกมันตัวบุญลูกมันตัวใหญ่
มันน้อย ลูกปืนเด้อสลับกันตัวนี้13,000เนาะ ตัวนี้
ตัวนี้ลูกพุ่น ตัวนี้ลูกน้อย
โอ้ยอีหน้าดำนี่ลูกน้อยเนาะ อ้าว เอาจีฝนเพิ่นต่ออยู่เด้อเอาต่อจีฝน เพิ่นสิหาซื้องัวน้อยจีฝน ท่านกับท่านเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เขาซื้องัวไปต่อไปปล่อยทางพุ่นล่ะ เข้ามาข้างในก่อนครับ โอ้ยมื้อนี้เขาซื้องัวกันคักอยู่เด้อพี่น้องจุ้งออกพุ่นน่ะ จุ้งเข้าจุ้งออกกันอยู่ เนี่ยเบิ่งงัวน้อยติ
พวกเรียนหนีสิแต่มันนำ
<laughs> โอ้ คุณ เดี๋ยวเด้อลบลงงอกกันครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอา ย่างเข้าบ้านนะผมพี่น้องครับเดี๋ยว ผมหาบองงามก่อนมันมีงอจอยมันบ่เป็นตาทายนะมันจอยแห้งโพด หางอแม่ลูก โอ้นี่ก็งอโค้งเว้ย ตัวนี้คือสิแยกลูกไปวะ โค้งตัวนี้คือสิแยกลูกเนาะพอเนาะ โค้งตัวนี้แยกลูกไปเด้อตัวนี้ ลูกมันอยู่ไส 12,500งัวแยกลูก แม่โค้ง 12,500 เขาแยกลูกไปแล้วครับแม่บอกใหญ่หนึ่ง <coughs> คือยังมายืนเล่งกันตัวเดียวอยู่ โอ้ตัวนี้ หอมโป้เว้ย ผู้น้อย เท่าไหร่เฮ้ย หมื่นเท่าไหร่ถึงหมื่นบ่ 9,000เพิ่นว่าขายไปแล้ว 9,000 ขายไปแล้วครับ ตัวนี้ก็งามครับอุ้ย ใส่บูทมาเด้อตลาดนี่เตะแก้วเตะสมอนี่รีบแตกเลย วันจันทร์มันสิเป็นงัวแม่โค้งนี่พี่น้องงัวแม่โค้งงัวจอยๆงัวแม่ลูกมื้อนี้งัวแม่ลูกเข้าหัวสนามผมเบิ่งแล้วเมื่อกี้ก็พ่อไปเลี้ยงอยู่ ราคามัน 13,000 กับ 15,000 แม่ลูก
ตัวนี้เจ้าบาทของเพิ่นบ่
โอ้ เมืองพ่อน้องเด้อพ่อน้องง่วง พ่อน้องเสียงรอสน้องเสียงรอ
แกแหลม เขาซื้อน้ำตับแกแหลมแล้ว
ใส่ละเอไหมนี่เบิ่ง งวดจอยเด้อของเองวดโค้งเด้อ
หัวโค้งครับ
มื้อวานตัวเดียวไปอันนี้บ่
ไปวารินครับ
คนหลายบ่
หลาย
แต่ว่าอืด
ตั้งมัน
มันอืดเด้อเขาว่า
ตลาดอื่น
เบิ่งหลายคนแล้วว่ามันอืดมันอืดเพราะว่าเขาเลือกตั้งกันน่ะ งัวเอเด้อเท่านี้วะ
ขายกันอยู่ ขายดอกว่าขายดอกขายว่าน่ะซื้อ
ตัวนี้แม่ตัวนี้ลายไปไหนตัวแรกเฮ้ย
ราคา ซื้อเอาราคาซื้อมาเลยนะครับตัวละ8,000ราคาซื้อ
สองโต้สองโต้กับ16,000
แมนว่าจะกำไรน้ำเพิ่นตัวละ200
ตัวละ200
เป็น 6,400
ไอ้ โอ้หมื่นหรอก
มื้อวานนึกว่าลิ้นเขาว่าคือเลือกตั้งมันเงียบๆเขาว่า ผมก็เบิ่งในคนหลายช่องแล้วว่าเงียบคือกันเอา16,000 6,000เท่าไหร่วะ
16,400ว่าจะกำไรน้ำเพิ่นตัวละ200
6,400เด้อ
ขายงวดได้3 อาทิตย์ยังบ่ทันได้เงินหมดอยู่
โอ้ไม่ยังคือวางซั่นล่ะ16,400เอ๋จากกันถล่มมื้อวานนี่แม่โค้งเนาะตรงนี้โค้ง
ตัวนี้เป็นงัวเนื้อแน่
งัวเนื้อเด้อ
ตัวนี้งัวโค้ง
ตัวนี้งัวโค้งครับ ตัวละ8,000กว่าพี่น้องครับส่งนี่ประมาณนี้ได้พี่น้องครับอย่าเกินนี่ได้แต่ว่าตัวนี้สูงให้เนาะ
ครับแม่ครับ
ไปใส่หญ้าไปใส่ห้ำดีๆเนาะหัวหารดีๆอ้วนนี่เนาะ
ครับ
เออ
โอนมาบ่ต่ำกว่าหมื่นกว่าอยู่แล้ว 13,000
ถูกต้อง งัวนี่ขังคอหูเลยนี่
แม่นครับงัวขังคอก
งัวขังคอครับบ่ได้ออกกำลังกายครับเอาไปใส่เลี้ยงเน้นกินหญ้าดีๆอ้วนเด้อเนาะกำไรเนาะ6,000กว่านี่เนาะไป8,000กว่า
8,000กว่า
ครับเบอร์มาใส่เอ 0
084ครับ
084
940
940
7942
7942ท่านกับท่านเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิลงทั้งคลิปสั้นให้เด้อไปเบิ่งกันเอาเฮ้ยอีฝุ่นไงกลุ่ม <laughs> โอ้
ตัวหนึ่งขุนบ่ดอนตัวหนึ่งขุนแน่
ตัวนั้นโอ้ยคุณ
บ่แล้ว เจ้าเอาเงินข่อยไปนำตัว
<laughs>